ค่ะยินดีต้อนรับสู่ channel เราแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาประกาศผลจัดกิจกรรมกันนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับ 5 คนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาเล่นร่วมเล่นกิจกรรมของเรา ถ้าใครไม่ได้ก็อย่าเสียใจไปนะคะ เพราะว่าครั้งหน้านะคะยังมีใหม่นะคะ นี่นะคะเราก็เอาถ้วยแบบถ้วยใหญ่มากแต่ดูกระดาษ <laughs> ก็มันมีคนน้อยเนี่ย เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีอะไรมาบอกด้วยนะคะ นี่นะคะท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็ คนๆก่อนนะ มี3รางวัลเท่านั้นนะคะ3คนนะเราจะสุ่มนะ <gasps> อันนี้นะคะ นะ ได้คนนี้นะคะ ชื่อบุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะโปรโมท channel ให้พรุ่งนี้นะคะ ผู้โชคดีของเรา นี่นะคะ คนนี้นะคะ ชื่อบุ้งเนาะน่าจะเป็นน้องนะคะหรือเปล่า channel ผมสั้นนะคะ เป็นรูปตัวการ์ตูนเราจำได้นะ ใส่แว่นด้วยน่าจะใช่ ผู้โชคดีของเรานะคะ เป็นคนที่บุ้งนะคะ เราจะเก็บไว้ก่อนนะ คนต่อไปเลย เราได้เป็นตัวนี้นะคะ เราจะเปิดทีละนิดนะ คนนี้นะคะชื่อหนิงนะคะ channel เป็นรูปอะไรสักอย่างนะคะ ขอโทษด้วยนะ นี่นะคะ ผู้โชคดีคนที่2ยินดีด้วยนะคะ ไปดูคนที่3กันเลย เหลือ3คนแล้ว ไปอ่ะ อันนี้แล้วกัน นี่นะคะ คนนี้อ้อใครอ่ะ อ๋อ คนนี้นะคะ ชื่ออาริยานะคะ เป็น channel เด็กผู้หญิงนะคะ คือเขาเปลี่ยน channel แล้ว ตอนนั้นนะคะ แล้วก็ไปร่วมเล่นกิจกรรมกับเขาแล้วก็ได้นะคะ นี่นะคะ คนที่ได้ อาริยานะคะส่วนคนที่ไม่ได้เสียใจด้วยนะคะ ก็มีพี่ปุยนุ่นนะคะ แล้วก็มีเนย เนี่ยเนยนะคะ แล้วก็มีปุยนุ่น พี่ปุยนุ่นนะคะ มาเม้นคนแรกเลยนะ กับสามคนที่ได้นะคะ คนแรกนะคะจะเป็นหนิง คนที่สอง บุ้งนะคะ คนที่สาม น้องอาริยานะคะ เป็นน้องนะคะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ ชื่ออาริยานะคะ ตอนนั้นนะคะเราเขียนคำว่ายาผิดนะคะ มันมีฮอนคุการันด้วยเพราะ เราก็ไม่รู้ว่าขอโทษด้วยนะ สามคนนี้นะคะ เราจะโปรโมท channel ให้วันพรุ่งนี้เลยนะคะ วันพรุ่งนี้เลยนะ อย่าลืมไป subscribe channel บุ้งแล้วก็ อาริยาแล้วก็ หนิงด้วยนะคะ นี่นะคะ ผู้โชคดีของเราวันนี้เราจะ ไปพรุ่งนี้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe สำหรับคนที่ไม่ได้นะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะครั้งหน้านะคะยังมีใหม่นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราส่งพัสดุอะไรเป็นเราเดี๋ยวเราจะแจกสกุชี่นะ เพราะว่า ถ้าเราส่งพัสดุเป็น จริงๆเราก็ส่งเป็นนะแบบ ยังไงแบบ พ่อเราอะส่งเป็นนะ แต่ว่า เรายังไม่ได้ไปซื้อของมานะคะ เราก็ยังไม่แจกนะ นี่นะคะ สามคนนี้นะคะขอ โชคดีด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะใต้คลิปนี้นะคะ นี่นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอให้โชคดีนะคะ